เพียงแค่น้ำอุ่นผสมขิงหรือขมิ้นในทุกเช้า ร่างกายของคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าทึ่ง ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหม แต่ลองจินตนาการดูสิ แค่กิจวัตรเล็กๆนี้ก็สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ปรับปรุงระบบย่อยอาหาร หรือแม้แต่บรรเทาอาการปวดเรื้อรังได้ สำหรับคนไทยแล้ว ขมิ้นกับขิงไม่ได้เป็นแค่เครื่องเทศในแกงกะหรี่หรือชาเท่านั้น แต่ยังเป็นสมบัติล้ำค่าด้านสุขภาพที่มีมานานนับพันปี แต่คำถามสำคัญคือ ถ้าคุณต้องเลือกดื่มแค่หนึ่งอย่างในทุกวัน ตัวไหนจะดีกว่ากัน และความลับอยู่ที่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้องเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด วิดีโอนี้จะเปิดเผยความจริงเบื้องหลังขมิ้นและขิง ช่วยให้คุณเลือกเพื่อนสุขภาพที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวคุณเองเพียง สิบ นาที คุณจะเข้าใจว่าขมิ้นและขิงส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ทำไมถึงสำคัญ และวิธีนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆ เพื่อดูแลสุขภาพให้ดีในทุกวัน คุณพร้อมที่จะสำรวจแล้วหรือยัง หนึ่ง ขิง ฮีโร่ผู้เงียบขรึม หากคุณกำลังมองหาบอดี้การ์ดที่จะปกป้องร่างกายจากการอักเสบ และอาการปวดเมื่อยที่น่ารำคาญ ขิงคือคำตอบ ในหัวขิงเล็กๆ มีสารออกฤทธิ์ที่ทรงพลังที่เรียกว่าจินเจอรอลนะครับ จินเจอรอลนี่แหละที่ให้รสเผ็ดร้อนอันเป็นเอกลักษณ์ของขิง และเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้กับปัญหาสุขภาพต่างๆ งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าจินเจอรอลมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ ที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับยาแก้ปวดตามธรรมชาติ มันไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย แต่ยังมีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่เป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรัง สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับวิถีชีวิตที่วุ่นวายในปัจจุบันที่อาการปวดเมื่อยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนน้อยรู้อะการใช้ขิงผิดวิธีสามารถลดประสิทธิภาพของมันได้ ตัวอย่างเช่น การต้มขิงด้วยอุณหภูมิที่สูงเกินไป ละนานเกินไป จะทำให้จินเจอรอลระเหยไป ทำให้คุณได้แต่รสเผ็ดร้อนโดยไม่ได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพ ดังนั้นหากต้องการใช้ประโยชน์จากขิงให้ได้มากที่สุด ให้เรียนรู้วิธีใช้อย่างถูกต้อง เพียงแค่ขิงหั่นบางๆสักชิ้น เพิ่มลงในชาอุ่นๆในตอนเช้า ก็เพียงพอที่จะสร้างความแตกต่างได้แล้ว ขิงกับกลไกการลดอาการปวดและการอักเสบ เพื่อทำความเข้าใจพลังของขิงให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจำเป็นต้องเจาะลึกไปที่วิธีการทำงานของ จินจอรอล ขิงไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการปวดชั่วคราว แต่ยังเข้าไปขัดขวางกลไกทางชีวภาพ ที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับบาดเจ็บหรือติดเชื้อ มันจะผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ เช่น ไซโตไคน์และโพสตาแกลนดิน จินจอรอ มีความสามารถในการยับยั้งการผลิตสารเหล่านี้ ซึ่งจะช่วยลดอาการบวมและอาการปวดจากต้นเหตุ นี่คือเหตุผลที่ขิงถูกมองว่าเป็นตัวเลือกจากธรรมชาติที่ยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อ ข้อเสื่อม หรือโรคอักเสบเรื้อรังอื่นๆ นอกจากนี้ขิงยังมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต จินเจอรอลและสารประกอบที่เกี่ยวข้อง เช่น โชกาออล ช่วยขยายหลอดเลือด จึงทำให้การไหลเวียนดีขึ้น เมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้น ออกซิเจนและสารอาหารก็จะถูกส่งไปยังเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น สิ่งนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มักรู้สึกมือเท้าเย็น ช้า หรือหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน ชาขิงอุ่นๆ สักแก้ว ไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกสบาย แต่ยังเป็นวิธีที่จะเพิ่มความอบอุ่น และเติมพลังให้กับร่างกายทั้งหมดอีกด้วย ขิงช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่น คนส่วนน้อยที่รู้ว่าขิงได้รับฉายาว่าเป็นเพื่อนสนิทของระบบย่อยอาหาร สารออกกิทธิอย่างจินจอรอล และสารประกอบอื่นๆในขิงจะช่วยกระตุ้นการผลิตเอนไซม์ย่อยอาหาร ซึ่งจะช่วยสนับสนุนกระบวนการสลายอาหาร หากคุณมักมีอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อยหลังมื้ออาหาร ขิงเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ขิงยังมีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการคลื่นไส้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ใช้กันมานานหลายศตวรรษ ไม่ว่าจะเป็นอาการคลื่นไส้จากการเมารถ อาการแพ้ท้องในระหว่างตั้งครรภ์ หรือจากผลข้างเคียงของการทำเคมีบำบัด ขิงก็สามารถให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้ มันทำงานโดยตรงกับระบบประสาทส่วนกลางและตัวรับเซโรโทนินในลำไส้ เพื่อลดสัญญาณที่ก่อให้เกิดอาการคลื่นไส้ ดังนั้นแทนที่จะต้องพึ่งพายา คุณสามารถลองวิธีจากธรรมชาติที่ปลอดภัยกว่าได้ ประโยชน์หนึ่งของขิงที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงคือความสามารถในการช่วยลดน้ำหนัก ขิงสามารถช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญในร่างกาย ทำให้คุณเผาผลาญแคลอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น ซึ่งจะช่วยลดความอยากอาหารและช่วยควบคุมน้ำหนัก นี่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังอยู่ในเส้นทางการลดน้ำหนัก วิธีใช้ขิงให้ได้ผล เคล็ดลับเพื่อประโยชน์สูงสุด ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว วิธีการใช้ขิงจะเป็นตัวกำหนดประสิทธิภาพส่วนใหญ่ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ แต่สำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้คุณไม่พลาดประโยชน์จากฮีโร่ผู้เงียบขรึม ตัวนี้อย่าต้มในน้ำเดือดนานเกินไป เมื่อทำชาขิง คุณควรใส่ขิงลงในน้ำอุ่นหรือน้ำเดือดที่ปิดไฟแล้ว การต้มขิงนานเกินไปจะทำให้จินเจาะรอระเหยไป และลดประสิทธิภาพลง จับคู่กับมะนาวและน้ำผึ้ง ขิงที่รวมกับมะนาวและน้ำผึ้ง ไม่เพียงแต่สร้างเครื่องดื่มที่อร่อย แต่ยังช่วยเสริมประโยชน์ด้านสุขภาพอีกด้วย มะนาวให้วิตามินซี ส่วนน้ำผึ้งมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียตามธรรมชาติ ใช้ขิงสดแทนขิงผง ขิงสดมีปริมาณจินเจอรอลสูงกว่าขิงผงที่ผ่านกระบวนการมาแล้วมาก ดังนั้นควรเลือกใช้ขิงสดถ้าเป็นไปได้ อย่าใช้มากเกินไป แม้จะดี แต่การใช้ขิงมากเกินไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงบางอย่าง เช่น อาการแสบร้อนกลางอก ไม่สบายท้อง โดยเฉพาะในผู้ที่มีร่างกายที่บอบบางปริมาณที่เหมาะสม คือประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัม ของขิงสดต่อวัน อย่างที่คุณเห็น ขิงไม่ใช่แค่เครื่องเทศธรรมดาเนี่ย มันคือขุมทรัพย์แห่งสุขภาพ ตั้งแต่การต้านการอักเสบ บรรเทาอาการปวด ช่วยระบบย่อยอาหาร ไปจนถึงการช่วยลดน้ำหนัก สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้องเพื่อเก็บเกี่ยวคุณค่าที่ยอดเยี่ยมที่มันมอบให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ สอง ขมิ้นทองคำเพื่อสุขภาพ ในขณะที่ขิงคือบอดี้การ์ดต้านการอักเสบ ขมิ้นก็คือทองคำที่ให้ประโยชน์รอบด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับตับและระบบภูมิคุ้มกัน สารออกฤทธิ์ที่หลักในขมิ้นคือเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เคอร์คูมินช่วยปกป้องเซลล์ตับจากสารพิษ ทำให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการล้างพิษออกจากร่างกาย ตับที่แข็งแรงไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณรู้สึกมีพลัง แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญสู่การมีผิวที่สวยงามไร้สิว นอกจากนี้ เคอร์คูมินยังมีความสามารถในการสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับไวรัสและแบคทีเรีย นี่คือเหตุผลที่คนไทยใช้ขมิ้นมานานหลายศตวรรษเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ อย่างไรก็ตาม เคอร์คูมินนั้นดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ยาก นั่นคือเหตุผลที่คุณมักเห็นขมิ้นถูกนำไปรวมกับส่วนประกอบพิเศษ พริกไทยดำ พริกไทยดำมีสารที่เรียกว่าไพเพอรีน ซึ่งสามารถเพิ่มความสามารถในการดูดซึมเคอร์คูมินได้ถึง ยี่สิบ เท่า ดังนั้นหากคุณดื่มนมขมิ้นหรือชาขมิ้นโดยไม่ได้เพิ่มพริกไทยดำลงไป คุณกำลังสูญเสียประโยชน์ส่วนใหญ่ของมันไปอย่างน่าเสียดาย กลไกการต้านอนุมูลอิสระและการปกป้องตับของเคอร์คูมิน เพื่อให้เข้าใจถึงพลังของขมิ้นได้ดีขึ้น เราต้องเจาะลึกบทบาทของเคอร์คูมินในการต้านอนุมูลอิสระในแต่ละวัน ร่างกายต้องเผชิญกับอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่ไม่เสถียรที่สามารถทำลายเซลล์ และนำไปสู่ความชราก่อนวัยหรือโรคเรื้อรังได้ เคอร์คูมิน คูมินทำหน้าที่เหมือนนักรบผู้แข็งแกร่งกำจัดอนุมูลอิสระเหล่านี้ และปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย ด้วยเหตุนี้มันจึงช่วยชะลอกระบวนการชราภาพ รักษาผิวให้ดูอ่อนเยาว์ และช่วยให้อวัยวะภายในทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับตับแล้ว เคอร์คูมินคือเพื่อนที่ยอดเยี่ยม ตับเป็นอวัยวะหลักในการกรองสารพิษของร่างกาย และเมื่อทำงานหนักเกินไป เซลล์ตับอาจได้รับความเสียหาย เคอร์คูมินช่วยเพิ่มการผลิตเอนไซม์ขับพิษตามธรรมชาติในตับ เช่น กลูตาไทโอน กลูตาไทออน ซึ่งช่วยให้ตับกำจัดสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตับที่แข็งแรงจะช่วยให้ร่างกายของคุณรู้สึกเบาสบาย มีชีวิตชีวา และเป็นรากฐานสำหรับสุขภาพโดยรวมที่ยั่งยืน ขมิ้นกับประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารและสมอง นอกจากนี้ เคอร์คูมินยังมีผลกระทบที่สำคัญต่อระบบย่อยอาหารและหน้าที่ของสมอง เคอร์คูมินมีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่ทรงพลัง ช่วยบรรเทาอาการของโรคลำไส้อักเสบ เช่น โรคลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรัง นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ สร้างสภาพแวดล้อมทางเดินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ประโยชน์ที่น่าประหลาดใจของเคอร์คูมิน คือความสามารถในการสนับสนุนสุขภาพสมอง เคอร์คูมินสามารถข้ามผ่านกำแพงกั้นระหว่างเลือดและสมองได้ และได้มีการศึกษาถึงความสามารถในการชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง ลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับระบบประสาท เช่น อัลไซเมอร์ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยปรับปรุงอารมณ์และลดอาการของภาวะซึมเศร้าได้อีกด้วย เคล็ดลับเพื่อการดูดซึมเคอร์คูมินสูงสุด ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว การดูดซึมเคอร์คูมินเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือเหตุผลที่การรวมขมิ้นกับพริกไทยดำจึงมีความสำคัญมาก ไพเพอรีนในพริกไทยดำไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมิน แต่ยังช่วยให้เคอร์คูมินคงอยู่ในกระแสเลือดได้นานขึ้น งานวิจัยชี้ว่าพริกไทยดำเพียงเล็กน้อยก็สามารถเพิ่มขวัญอามสามารถในการดูดซึมของเคอร์คูมินได้ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อทำชาขมิ้น นมขมิ้น หรือใช้ขมิ้นผงในการทำอาหาร ควรใส่พริกไทยดำลงไปด้วยเสมอ นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ที่จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากขมิ้น สาม ขิงหรือขมิ้น ตัวเลือกไหนเหมาะกับคุณ แล้วคำถามที่เกิดขึ้นคือ ขิงหรือขมิ้น ตัวไหนดีกว่ากันที่จะดื่มทุกวัน คำตอบจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวไหนดีกว่า แต่เป็นทั้งสองอย่างจำเป็นต่างหาก ขิงและขมิ้นมีคุณสมบัติที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน สร้างคู่หูทองคำเพื่อสุขภาพ ขิงเน้นไปที่การลดการอักเสบและบรรเทาอาการปวด ในขณะที่ขมิ้นเน้นไปที่การต้านอนุมูลอิสระและปกป้องตับ ขึ้นอยู่กับความต้องการด้านสุขภาพของคุณ คุณสามารถเลือกเน้นใช้ตัวใดตัวหนึ่งมากกว่าได้ หากคุณมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อาหารไม่ย่อย หรือเป็นหวัดบ่อยๆ ให้เน้นใช้ขิง ในทางกลับกัน หากคุณต้องการล้างพิษในร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และทำให้ผิวสวย ขมิ้นจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม แต่ความลับที่แท้จริงของการมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมคือการรวมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน ชาที่ผสมทั้งขิงและขมิ้นในทุกเช้า ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างมีพลัง แต่ยังช่วยปกป้องร่างกายจากภายในสู่ภายนอกอีกด้วย และอย่าลืมใส่พริกไทยดำลงไปด้วยเสมอ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด เคล็ดลับการผสมผสานเพื่อประโยชน์สูงสุด อย่างที่บอกไป ขิงและขมิ้นเปรียบเหมือนเพื่อนร่วมทางสองคน ที่แต่ละคนมีจุดแข็งของตัวเอง และเมื่อรวมเข้าด้วยกัน พลังของพวกมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วมีสูตรที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ คำตอบคือมี และมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายด้านสุขภาพที่เฉพาะเจาะจงของคุณ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบอย่างแข็งขัน หากคุณรู้สึกป่วยบ่อย หรืออยู่ในช่วงที่เป็นหวัด ให้ชงชาอุ่นๆที่มีทั้งขิงและขมิ้น ขิงจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ลดอาการไม่สบายต่างๆ เช่น คัดจมูก กอ เจ็บคอ ขณะที่ขมิ้นจะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น นี่คือสูตรช่วยชีวิตที่ยอดเยี่ยมในวันที่อากาศเปลี่ยนแปลง เพื่อช่วยระบบย่อยอาหารและผิวสวย หลังมื้ออาหารที่มีไขมันมาก หรือหลังช่วงวันหยุดยาว ตับของคุณต้องการการพักผ่อนและการล้างพิษ นมขมิ้นสีทองอุ่นๆ ที่ใส่พริกไทยดำลงไปด้วย จะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ขมิ้นจะช่วยให้ตับขับสารพิษ ในขณะที่ขิงจะช่วยลดอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย ผลลัพธ์คือระบบย่อยอาหารที่แข็งแรงขึ้น และผิวของคุณก็จะดูสดใสขึ้นด้วย เพื่อลดอาการปวดเมื่อยและฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ หรือต้องใช้แรงงานหนัก ขิงคือยาลดอาการปวดตามธรรมชาติ ลองชงชาขิงอุ่นๆ สักแก้วก่อนนอน มันไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณหลับสบายขึ้น แต่ยังช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดอาการปวดเมื่อย การรวมขมิ้นเข้าไปด้วยนะ จะช่วยลดการอักเสบในร่างกายโดยรวม และส่งเสริมกระบวนการฟื้นตัวให้เกิดขึ้นเร็วขึ้น ข้อควรจำเล็กๆ แต่สำคัญ เมื่อผสมขิงและขมิ้น ควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะเสมอ คุณสามารถปรับอัตราส่วนได้ตามรสนิยมและสภาพร่างกายของคุณ อย่าลืมว่าเคล็ดลับในการดูดซึมเคอร์คูมินจากขมิ้น คือต้องมีไพเพอรีนจากพริกไทยดำ และเพื่อให้จินเจอรอลจากขิงคงอยู่ ให้ ชงมันกับน้ำอุ่นแทนการต้มในน้ำเดือดนานเกินไป ชีวิตในยุคปัจจุบันเต็มไปด้วยความเครียดและมลพิษ การดูแลสุขภาพเชิงรุกจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญกว่าที่เคย และบางครั้งวิธีแก้ปัญหาก็อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ขิงและขมิ้นไม่ได้เป็นเพียงเครื่องเทศ แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่เงียบขรึม พร้อมที่จะช่วยคุณสร้างรากฐานสุขภาพที่มั่นคง และนี่คือความลับเบื้องหลังหัวขิงและขมิ้น ที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ทั้งสองเป็นของขวัญอันล้ำค่าจากธรรมชาติ ด้วยความสามารถในการต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระและปกป้องสุขภาพแบบองค์รวม อย่ามองว่ามันเป็นแค่เครื่องเทศในครัวอีกต่อไป แต่จงเปลี่ยนให้เป็นยาธรรมชาติประจำวันของคุณ จากวันพรุ่งนี้ลองเริ่มต้นด้วยการชงชาขิงขมิ้นสักแก้วในทุกเช้า เพิ่มพริกไทยดำลงไปเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วสัมผัสความแตกต่างที่มันนำมาให้ อย่ารอจนกว่าจะมีปัญหาสุขภาพ แล้วค่อยเริ่มดูแลตัวเอง การป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอ และบางครั้งวิธีแก้ปัญหาก็ง่ายกว่าที่คุณคิดมาก หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดถูกใจ และแบ่งปันให้เพื่อนและครอบครัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ล่าสุด เกี่ยวกับเคล็ดลับการมีสุขภาพดีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพ สุขภาพคือทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเรามาช่วยกันสร้างมันในทุกๆวัน ขอบคุณที่รับชมครับ